เวียร์ยอมรับจีบวิกกี้ ก่อน วันนี้ สิบเจ็ด กคสำหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศที่ได้ควงแขนแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ พีมนยาเวชปริวัติเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้สวมใส่ชุดสูทสีเทาสุดเนี้ยบเข้ากับชุดของวิกกี้ที่เลือกเป็นชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์พร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจนล้นออกมาซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดงรวมไปถึงคนในครอบครัวญาติและเพื่อนๆที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอีกทั้งยังมาเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้อย่างคับคั่ง ล่าสุดเวียร์และวิกกี้ที่บอกเล่าจุดเริ่มต้นของความรักให้ได้ฟังกัน เวียร์กับวิกกี้ได้เจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อนเพราะวิกกี้มาช่วยเป็นสตันเพราะเขาเป็นนักดำน้ำในละครเรื่องสัมปทานหัวใจซึ่งตอนนั้นเวียร์ยังไม่อินเรื่องดำน้ำแค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายไม่ได้เจอกันเลย ย้อนกลับไปจนวันที่ได้มาเจอกันอีกเวียร์กลับมาจากถ่ายหนังที่ต่างประเทศนึกถึงเพราะถ่ายดำน้ำมาก็ชวนเพื่อนๆที่เรียนดำน้ำด้วยกันก็เลยโทรหาเผื่อเขาจะพาเราดำน้ำได้ก็เลยได้ติดต่อเขาไปอีกครั้งหนึ่งถามว่าเชิงจีบไหมคือณตอนนั้นโสดแล้วไงแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ มันเริ่มต้นจากอายุเราใกล้เคียงกันเป็นเพื่อนกันมาและเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเวลาพูดคุยกันมันก็พูดกันตรงๆแต่เราห่างการจีบผู้หญิงมานานบางทีก็ไม่รู้แม้อายุจะขนาดนี้ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็เลยคุยเรื่องที่เราชอบเหมือนกันซึ่งเวียเล่าต่อว่าตอนแรกวิกกี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวียเป็นใครเพราะไม่ได้ดูโทรทัศน์ซึ่งวิกกี้เล่าต่อว่าครั้งแรกที่เห็นผู้ชายคนนี้สูงดีนะก่อนที่วิกกี้จะเล่าให้ฟังว่าเวียเริ่มจีบด้วยการชวนไปไหนมาไหนบ่อยๆชวนบ่อยมากจะมีกิจกรรมตลอดชวนไปเดินป่าไหม ชวนตลอดแต่วิกกี้ไม่ได้ไปเพราะไม่ว่างมีทั้งไม่ว่างทิปและไม่ว่างจริงๆและครั้งแรกที่พ่อแม่เจอพี่เวียแล้วแม่ก็มาสะกิดแล้วถามว่าใช่พี่เคอรี่หรือเปล่าพอมารู้ว่าเขาเป็นใครก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่าด้วยความต่างของอาชีพส่วนเราเป็นนักธุรกิจ ก่อนที่เวียจะเล่าว่าการที่เป็นนักแสดงและมีชื่อเสียงเขาก็คงกลัวแต่สิ่งที่เราทำได้เราต้องทำให้เขาไว้ใจว่าเราอยากคุยอยากรู้จักด้วยจริงๆซึ่งวิกกี้ก็บอกว่าเขาก็ชวนหลายรอบมากเขาไม่ละความพยายามเขาเลยก็เลยยอมไปไปเพราะอยากรู้จักเขามากขึ้นเพราะเขาชวนไปในที่ที่เราอยากไปจนเขาเอาดำน้ำมาล่อซึ่งเป็นดำน้ำที่เราสนใจมาก หลังจากที่เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเราก็คิดอะไรเหมือนกันหลายๆอย่างพอได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเรารู้สึกว่าเราสามารถพึ่งพาเขาได้และเราก็อยู่ง่ายกินง่ายเหมือนกันไปไหนง่ายๆก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ เวียเล่าต่อว่ามันค่อยซึมในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันก็ปรับกันไปปรับกันมาพอคนมันเริ่มรู้สึกดีกันแล้วความต่างของกันก็เลยทำให้เริ่มรับได้ค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆจากเพื่อนมาเป็นแฟนกันก่อนที่วิกกี้จะบอกว่าคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเราก็ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ก่อนที่เวียจะเล่าว่าเพราะอยู่คนเดียวมาทั้งชีวิตเติบโตมาด้วยตัวเองจากเด็กต่างจังหวัดมาต่อสู้ด้วยตัวเองแต่หลักๆก็คือคนเดียวเวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะเอาตัวเองให้รอดก่อนก็มีความเห็นแก่ตัวแต่วิกกี้เขามาเปลี่ยนเขาพูดตรงๆเลยตอนแรกผมรู้สึกโกรธนะเพราะผมก็เป็นคนแบบนี้ก็อยู่มาแบบนี้เราก็อยู่ได้มีอีโก้ พอลองเปลี่ยนลองมองให้มันกว้างขึ้นใส่ใจมากขึ้นโดยเริ่มต้นที่เขาเขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้นเลยรู้สึกว่าถ้าอยู่กับคนที่เขาทำให้เราเป็นคนดีขึ้นเขาต้องเป็นภรรยาที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีได้เพราะเขากล้าที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีของเราสุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็ตามจะทะเลาะก็คุยกันให้จบอย่าให้ข้ามคืนพรุ่งนี้ก็รันใหม่เพราะต้องมีชีวิตกันไปอีกยาวนาน และในวันที่ขอแต่งงานวิกกี้เล่าให้ฟังว่าวันนั้นง่วงนอนมากวันนี้ตอนช่วงเช้าเขาบอกจะจัดงานปาร์ตี้กันก็อาสาช่วยแต่เขาบอกว่าไม่ต้องก็รู้สึกตังหงิดแล้วและเขายังบอกว่าทุกคนใส่ชุดสีขาวตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะขอแต่งงานหรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนเก็บความลับไม่เก่งและไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เพราะเขาไม่ใช่คนเซอร์ไพรส์เราก็เลยเตรียมชุดขาวเอาไว้สวยๆรอจนถึงสี่ทุ่มครึ่งก็เริ่มง่วงเมื่อไหร่จะขอแต่งงาน ก่อนที่วิกกี้จะพูดความรู้สึกจากใจให้เวียได้รู้ว่าขอบคุณที่รักมากๆที่อยู่ด้วยกันขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆอยากให้ที่รักแข็งแรงแข็งแรงจะได้เป็นครอบครัวที่สุขภาพแข็งแรงร่าเริงแฮปปี้จะได้ไปเที่ยวกันเยอะๆด้วยและหนูก็จะดูแลที่รักให้ดีที่สุดอย่างที่เคยสัญญาไว้ค่ะ ส่วนเวียก็พูดความรู้สึกของตัวเองให้ภรรยาสาวฟังว่าวิกกี้เป็นคนที่มาทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาเป็นสิบปีแต่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่นี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าวิกกี้รักผมมากแค่ไหนวิกกี้ดูแลผมดูแลทุกคนวิกกี้เป็นคนเสียสละรักครอบครัวเป็นคนจริงใจเป็นคนเด็ดขาดแต่เป็นคนน่ารักใจเย็นแต่ตื่นสาย อยากบอกวิกกี้ว่ารักวิกกี้นะจะดูแลวิกกี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะดูแลได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องเข้มแข็งจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะยากเกินไปกว่าเราสองคนจะจัดการได้เราไม่มีทางแพ้ถ้าเรารักกัน วันนี้เราตั้งใจที่จะเป็นครอบครัวป๊าป๊าอยากจะฝากให้วิกกี้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงป๊าอยากให้วิกกี้หายจากภูมิแพ้เร็วๆป๊าจะดูแลวิกกี้เองวิกกี้ก็ดูแลป๊าป๊าด้วยนะครับป๊ารักวิกกี้นะ